สวัสดีครับผมช่างกบนะครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้า panasonic รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดแล้วก็เครื่องกำลัง ชั่งผ้าอยู่นะครับ น้ำไหลเข้าแล้วนะครับ นี่น้ำไหลเข้าละ อาการของมันคือว่า พอซักน้ำไหลเข้าแล้วก็จะมีน้ำไหลออกตลอดเวลานะครับ คืออาการนี้มันก็จะทำให้เครื่องไม่สามารถซักต่อได้นะครับ หรือว่าซักให้เสร็จไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวสักพักมันก็จะ error นะครับ ทีนี้เรามาทำการทดลองเบื้องต้นโดยการที่ เราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ดูว่าน้ำมัน จะยังไหลออกอยู่หรือเปล่านะครับ จากวิดีโอมันยังไหลออกอยู่นะครับ แต่ว่านี่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็เลยต้องทำการ ปล่อยน้ำเข้า แบบแมนนวลนะครับ ก็คือเอาสายยางมาเทลงไปที่ถังเนี่ยแหละครับ ดูซิว่าตอนเราปิดเครื่องนี่มันยังไหลอยู่หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าไหลอยู่นะครับ ปิดเครื่องก็ยังไหลอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าปิดเครื่องแล้วไม่ไหลเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นที่บอร์ดนะครับ แต่ถ้าปิดเครื่องแล้วยังไหลอยู่นะครับ เราเอาน้ำใส่ในถังด้านบนแล้วมันยังไหลลงล่างอยู่ก็แสดงว่ามันอาจจะมีเศษหรือว่ามีอะไรอุดตันนะครับ สำหรับอาการนี้ผมเคยทำคลิปไว้ทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นมันเป็นของ LG นะครับ มันก็ เสียลักษณะเดียวกันเลยครับ แล้วก็ตัวเสียหรือว่าอาการเสียที่เราต้องแก้ก็คือตัวเดียวกันเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันเป็น panasonic ผมก็เลยมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ตอนนี้น็อตมันแน่นมากนะครับ บางตัวมันก็เป็นหัวมันเป็นสนิมนะครับ ก็เทคนิค ก็เลยต้องใช้ค้อนตอกนะครับ ค้อนตอกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขันออกนะครับ แต่มันก็จะมีอยู่บางตัวที่ค้อนตอกแล้วก็ยังขันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะแน่นมากอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวตอนใส่ก็ต้องหาน็อตตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ อย่างตัวนี้มันจะแน่นมาก ตอกแล้วก็ยังไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องใช้เทคนิคก็คือใช้สว่านเจาะรูนิดนึงนะครับ เจาะให้มันมีพื้นที่สำหรับเราตอกหัวไขควงเข้าไปเพื่อมันจะเป็น รอยนะครับ รอยสำหรับ ให้ไขควงนี่มันสามารถขันได้นะครับ เพราะไม่งั้นแล้วหัวมันจะลื่นๆใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าเราเจาะเข้าไปนิดนึงแล้วเราตอกนะครับ มันก็จะมี ไขควงมันก็จะไปทำรอยที่หัวน็อต แล้วก็มันจะมีแรงในการหมุนนะครับ อันนี้เทคนิคนี้ใช้ได้ กับการแกะน็อตที่เป็นหัวสนิมนะครับ ไม่ว่าเครื่องอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยแบบนี้มันก็จะขันออกได้ละนะครับ ครับหัวมันก็จะมีรอย ที่ไขควงสามารถ หมุนออกได้เห็นไหมครับแบบนี้ครับแค่นิดเดียวครับ ก็หมุนออกได้ละ ทีนี้การถอดลูกยางนะครับถอดลูกยางก็ต้อง หมุนนะครับ หมุนเหมือนเกลียวน็อตนะครับก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อถอดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกก่อนแล้วก็ หมุนเกลียวให้ มันสุดก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะ ตัวมอเตอร์เดนน้ำนะครับมอเตอร์เดนน้ำตัวสีขาวๆที่เห็นเนี่ยนะครับที่มีน็อตยึดอยู่3ตัวเนี่ยนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ก็ลักษณะก็คล้ายๆกับของ LG นะครับของ panasonic แต่ว่าต่างกันตรงที่ มอเตอร์ของ LG มันจะมี3ขั้วนะครับ มันจะมี2 step นะครับแต่ panasonic นี่มันมี step เดียวนะครับก็คือดึงอย่างเดียวเลยนะครับเวลาเอาออกก็ต้องเอียงมุมให้ได้นะครับ เพื่อ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับแล้วก็ดึงออกมาในแนวนี้นะครับ มันจะออกง่ายนะครับอย่าไปฝืนมันนะครับฝืนมันเดี๋ยวมัน งอได้นะครับ ตัวดึงมันงอมันหักได้นะครับ ลักษณะการเอาออกก็อย่างเงี้ยครับดึง ตัวดึง แกนออกมานิดนึงนะครับเจอ เหรียญ2บาทนะครับติดอยู่ที่ปลายยางนะครับคือตัวนี้มันติดอยู่เลยนะครับปกติแล้วถ้ามันไม่ติดนี่มันจะหลุดออกได้ทางท่อนะครับเหรียญ2บาทเนี่ยนะครับแต่นี่มันติดอยู่ที่ตรงบริเวณจุกยางเลยนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมัน ไหลออกตลอดเวลานะครับแล้วก็คราบสกปรกพวกนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างอีกทีนะครับ ส่วนข้างในนี่เราก็เอามือ ล้วงเข้าไปดูนะครับตรวจเช็คดูว่ามันมีเศษมีอะไรอีกไหมก็ดึงออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ การใช้ผ้าขี้ริ้วหรือว่าผ้าสะอาดก็ได้แล้วแต่นะครับ เช็ดทำให้มันสะอาดนะครับไม่ให้มันมีคราบนะครับ ลองดูถ้ามันมีคราบพวกคราบตะกันก็ต้องเอาไขควงแซะแซะออกนะครับตัวบริเวณที่เราเช็ดเมื่อกี้นะครับส่วนตัวลูกยางนี่เราก็ทำการล้างแล้วก็ขัดนะครับใช้แปรงสีฟันเก่านี่แหละครับหรือว่าแปรงอ่อนๆนะครับอย่าไปใช้แปรงเหล็กแปรง ทองเหลืองนะครับเพราะว่า ถ้าเราลักษณะเราใช้แปรงแข็งๆเนี่ยมันจะทำให้ลูกยางเสียหายได้นะครับแล้วก็ต้องใช้แปรงอ่อนๆนะครับ อ่อนมากก็ไม่ออกนะครับแปรงสีฟันนี่น่าจะ work สุดแล้วครับแปรงสีฟันเก่านะครับ ก็ล้างให้สะอาดนะครับเสร็จแล้วก็เอามาใส่ที่เดิมนะครับ การใส่ก็ลักษณะการใส่ก็แบบนี้ครับเราก็ต้องดึงตัว ตัวคันแกนเราเขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ ขออภัยด้วยแล้วกัน ดึงออกมาก่อนแล้วเราจะใส่ง่ายนะครับ เราก็จะบิดไปนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกาไปแล้วก็ ค่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีเกลียวมันไม่ได้ แล้วก็เราฝืนบิดเข้าไปมันจะทำให้เกลียวรูดได้นะครับ ถ้าเกลียวมันไม่ได้เราก็ดึงเข้าดึงออกแล้วก็ลองหมุนเข้าไปมันจะหมุนเข้าไปได้พอดีนะครับ แล้วก็บิดแรงนะครับ บิดให้ตึงมือพอนะครับ พอตึงมือแล้วมันก็จะแน่นแล้วนะครับ อย่าเป็นแรงแรงเดี๋ยวก็มันจะแตกได้นะครับ แต่ก็ต้องหาซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่กลับในลักษณะมุมเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปัญหามากสำหรับ LG นะครับสำหรับบางท่านที่มือใหม่ใส่ไม่เป็นนะครับ จะไปติดค้างอยู่บริเวณที่เป็นเหล็กล็อกตรงนี้นะครับ เวลาใส่กลับคืนแล้วก็ จะ ไลน์มาถามผมบ้าง หรือว่าถามใต้คลิปบ้างบอกว่าผมเปลี่ยนมอเตอร์แล้วทำไมมันน้ำมันยังไหล เพราะว่าคุณใส่ไม่ตรงล็อกตรงนี้นะครับ พยายามใส่ให้มันตรงล็อกนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกแล้ว LG มันจะมี2 step นะครับ อันนี้เราพูดถึง LG นะครับ มันก็จะทำให้น้ำรั่วได้นะครับ พอมันดึง step แรกมันจะรั่วได้ ส่วนเครื่องนี้นี่มันสายพานแตกอีกอาการหนึ่งนะครับ ผมก็เลยต้องทำการเปลี่ยนสายพานด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใช้สักพักก็ กลับมาซ่อมอีกนะครับ มันก็ เสียค่าแรงทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็ ลูกค้าก็โอเคนะครับ โทรศัพท์ไปแจ้งละ บอกว่าสายพานมันแตกนะครับ ต้องเปลี่ยนเขาก็โอเคนะครับ เปลี่ยนนะครับ ก็วิธีถอดก็ตามวิดีโอเลยนะครับ ตอนถอดก็ผมจะถอดจาก มุลเล่เล็กก่อนนะครับ แล้วก็มาดึงมุลเล่ใหญ่ออก แต่ตอนใส่กลับเนี่ย ผมจะใส่มุลเล่เล็ก แล้วก็ไป หมุนตรง มุลเล่ใหญ่โดยใช้มุลเล่เล็กช่วยหมุนนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใส่กันแล้วกันนะครับ สายพานที่ถอดออกมามันเป็นเบอร์ M 19.8 นะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าร้านการเกษตรมันจะไม่มีนะครับ เบอร์นี้นะครับ มันจะต้องสั่งบนเน็ตเป็นสายพานเครื่องซักผ้าโดยเฉพาะมันถึงจะมี แต่ว่าเราใช้เบอร์ 20 ได้นะครับ M20 ได้นะครับ ถ้ามันตึงมาก ถ้ามันหย่อนมากเราก็ตั้ง สายพานนะครับ ในการขยับที่ตัว มอเตอร์นะครับ มันจะมีที่ตั้งอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ นี่วิธีการใส่สายพานก็แบบนี้นะครับ เทคนิคการใส่แบบนี้ก็มันก็จะง่าย ครับ ก็เราใส่ที่ตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ ที่ตัวแกนนะครับ โดยใช้ตัว เนี่ยครับมุลเล่ของมอเตอร์ช่วยดึงนะครับ ดึงไป ก็จะใส่ล็อกพอดีนะครับ ตัวนี้พอดีผมใส่แล้วลองกดสายพานดูมันตึงพอดีนะครับ มันไม่แน่นมากแล้วมันก็ไม่หลวมมากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งมอเตอร์นะครับ จริงๆถ้ามันหลวมมากก็มันหย่อนหรือว่ามันหย่อนมาก เราก็ต้องตั้งที่มอเตอร์โดยการขันน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมี2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมอเตอร์สองข้างมันจะมีน็อตเราก็ขันหลวมๆนะครับแล้วก็ ดึงมอเตอร์นะครับโดยการใช้ ประแจช่วยงัดนะครับช่วยงัด ก็จะตึงแล้วเราขันน็อตกลับนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยมาลองดูนะครับลองดู ทีนี้ทดสอบ โดยการ เปิดเครื่องแล้วนะครับเปิดเครื่องชั่งผ้าน้ำเข้าละ สังเกตดูว่าน้ำไม่ไหลออกแล้วนะครับแสดงว่าการซ่อมของเรา เสร็จสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีว่ามันชั่งแล้วมันซักไหมนะครับ เนี่ยครับทำการปั่นแล้วนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมก็ลองให้มันซักจนเสร็จนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการซ่อมนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ